Come On นี่คือซิงเกิลของต้นเมื่อบอกว่าเดือนพฤศพฤศจิกาปีที่แล้วนะ
ปีที่แล้วเหรอ
คือแต่ว่าเรารู้สึกว่าต้นไม่ได้หายไปไหน
ใช่ใช่
มีข่าวคราวอยู่ในวงการตลอดไปร่วมแจมคอนเสิร์ตที่นู่นที่นี่อะไรอย่างเงี้ยเยอะแยะเต็มไปหมด
ต้องบอกว่าเขาเสียงดีจริงๆนะ
โอ้ยสุดยอดจริงๆนะครับ
อืม
ก็แต่ว่าตอนนี้เนี่ยมีข่าวของซิงเกิลใหม่ล่าสุดของหนุ่มต้นมาแล้วนะฮะ
วู้ฮู้
ต้องรอติดตามนี่เรามี ภาพมาให้ดูนะครับ ภาพอันนี้ไปถ่ายปกใช่ไหม
ใช่แล้วนะคะเพลงใหม่เนี่ยก็ชื่อเพลงว่าโดยไม่มีเธอนะคะวันนี้มีเบื้องหลังการถ่ายปกแล้วก็เป็น
ปกซิงเกิล อืม
sample เบาๆนะคะของเพลงนี้เนี่ยที่หนุ่มต้นที่บอกว่าตั้งใจร้องให้ชาว True Music แล้วก็ Small Talk ได้ฟังก่อนใครเลยนะคะถ้าพร้อมแล้วไปชมคลิปกันเลยค่ะ
ไปเลย
สวัสดีครับต้นนะครับวันนี้นะครับต้นก็มาถ่ายรูปโปรโมทเพลงซิงเกิลใหม่นะครับซึ่งจะมีชื่อว่าเพลงโดยไม่มีเธอนะครับก็ บรรยากาศสนุกสนานมากก็คือมาตั้งแต่ตอนประมาณบ่ายสามครับแล้วก็ ทดลองชุดกันประมาณ สี่ห้า ชุดเลยครับแต่ว่าก็ต้องไปดูกันว่าจะเป็นลุคไหนจะเป็นชุดไหนอะไรยังไง
ภายในใจฉันยังคงลืมเธอไม่ได้แต่ก็รู้เธอกลับไปจะปวดร้าวสักเท่าไรได้แต่ปลอบใจตัวเองว่าสักวันฉันจะพบคน ที่ดีปล่อยให้น้ำตา ลบทุกความทรงจำลบทุกคำที่เธอได้ฝากไว้แม้จะนานสักเท่าไรจะลบเลือนเธอให้ได้สักวัน ปล่อยให้ชีวิตนั้นดำเนินต่อไปแม้ว่ามันจะทรมานเท่าไรฉันจะแข็งแกร่งลุกขึ้นยืนด้วยตัวฉันเอง โดยไม่มี โดยไม่มี โดยไม่มีเธอ
สำหรับเพลงใหม่ของต้นนะครับก็จะมีชื่อว่าเพลงโดยไม่มีเธอนะครับก็จะปล่อย premiere ทาง True Life ทาง True Music วันที่ สี่ กันยายนนะครับแล้วก็จะปล่อยทางคลื่นวิทยุทั่วประเทศไทยเลยวันที่ เก้า กันยายนยังไงก็ฝากทุกๆคนติดตามด้วยแล้วกันครับ
อ่าสี่กันยายนนะคะทาง True Music ของเราได้ติดตามแน่นอนส่วนวันที่เก้ากันยายนนี่ก็ได้ฟังแน่ๆนะคะทางหน้าปัดวิทยุทุกหน้าปัดทั่วประเทศไทยเลยละค่ะ
ต้นนี่เป็นนะ
เป็นไรคะ
เป็นแชมป์ เอ เอฟ เลยนะ
ถูกต้อง
นี่ระดับแชมป์เลยนะ
ขนลุกเลยทีเดียวเพราะว่าเป็นแชมป์และเสียงดีมากว่าเราขนลุกเลย
<laughs> คุณรู้ทำไมครับผม ฟังเสียงพ่อเลยเออนี่เขา เอ เอฟ สิบเขาใกล้จบแล้ว
<laughs> ค่ะ
ก็จะมีอีกหนึ่งคนที่เป็นแชมป์เหมือนกัน
เป็นเหมือนกัน
ใช
เป็นแช่มป์